แต่ว่ามันเป็นรถทัวร์เด้
รถตู้นี่นะ
เข้าใจ แต่ว่าบริการใช้ทัวร์เด้
แล้วเฮ็ดจั่งใด
เป็นรถส่วนตัวมัน
แม่นครับ รถส่วนตัวนะ มีแต่ลูกแต่หลานมานำกัน
มีแต่ลูกแต่หลานมานำกัน มีแต่ลูกแต่หลานมานำกัน รถบริษัท
ครับ สบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่ผู้สู่คนเลยนะคะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับสาวน้อย Channel ค่ะ หายไปหลายมื้อหลายวันเติบนะพี่น้องเนาะ เนื่องด้วยติดภารกิจนะคะ งานหลายช่วงนี้นะคะเนาะ ข่าวช่วงนี้พี่น้องกำลังเป็นประเด็นร้อนแรงในโลกโซเชียลนะคะ กำลังเป็นไวรัลเลยเนาะ เอาอีกแล้วพี่น้อง นักท่องเที่ยวไทยนะคะ ที่ขับรถส่วนตัวไปเที่ยวประเทศลาวนะคะเนาะ แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่ทางฝั่งลาวอ่ะขับรถตามนะคะ แล้วก็สั่งให้จอดรถ แล้วก็ต้องปรับพี่น้องเนาะ คือเพิ่นบอกว่าไปลาวครั้งเดียวนะคะ ไปลาวครั้งเดียวพอนะ โดนตำรวจลาวขับรถตามปรับทั้งๆ ที่ไม่ได้ทำอะไรผิดเนาะ เกิดอิหยังขึ้นพี่น้องนะคะ คือเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ขับรถส่วนตัวไปเที่ยวที่ฝั่งลาว น่าจะเป็นรถตู้เนาะ แล้วก็มีอยู่ในรถก็จะเป็นญาติเนาะ เป็นพี่น้องเป็นญาติกันสี่ห้าคนนะคะเนาะ แต่ว่าประเด็นก็คือ ถูกเจ้าหน้าที่ฝั่งลาวขี่รถตามไปปรับนะคะเนาะ ไม่รู้แหละว่าผิดอะไรนะคะเนาะ แต่ฟังที่เขาเจ้าคุยกันน่ะ ตำรวจฝั่งลาวน่าจะเข้าใจว่าเป็นรถทัวร์ เป็นทัวร์ท่องเที่ยวหรืออะไรก็ไม่รู้นะคะเนาะ อยู่ในคลิปก็คือเกิดมีการโต้เถียงกันไปมานะคะ และสุดท้ายนะพี่น้อง นักท่องเที่ยวฝั่งไทยก็คือยอมเสียค่าปรับแบบลอย เพื่อที่จะให้เรื่องนี้มันจบไปนะคะเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเสียค่าปรับไปเยอะเท่าไหร่แหละเนาะ คือมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเฮ็ดให้ประชาชนพี่น้องชาวลาวของเฮาอับอายหลายพี่น้องเนาะ กับเจ้าหน้าที่ที่เฮ็ดจั่งซี้เนาะ เป็นเรื่องที่น่าอับอายแฮงนะคะ ซึ่งประชาชนคนลาวก็บ่ได้เข้าข้างเจ้าหน้าที่คนนี้นะคะเนาะ ที่ว่าเป็นหยังคือไปปรับเงินเพิ่น เป็นหยังคือไปรีดไปไถเขาเจ้าจั่งซั้นนะคะเนาะ ทั้งที่เขามาเที่ยวนะคะเนาะ มาเที่ยวเฉยๆ เนาะ ไม่ได้มีเจตนาอื่นใดเลยนะคะ แล้วเขาก็เข้ามาถูกต้องทุกอย่างเนาะ แน่นอนละพี่น้องเนาะว่า ตำรวจดีๆ ก็ยังมีอยู่พี่น้อง และคนที่ไม่ดีก็มีถมเถไปเนาะ อันนี้ยังดีเด้อพี่น้องเนาะ ยังดีอยู่ที่ว่าอยู่ในชุดเครื่องแบบนะคะเนาะ ถ้าไปเจอซุมกองหลอนที่แบบว่าอยู่ในชุดนอกเครื่องแบบ ไม่ได้สวมเครื่องแบบ แล้วก็สะพายปืนมาเนี่ย จักว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องชาวไทยก็อาจสิบ่เข้าใจกฎหมายของบ้านเมืองของประเทศลาวนะคะ ว่าเขาเจ้ามีกฎอิหยังอิหยังแน่เนาะ คือไปเที่ยวก็อยากจะเที่ยวให้สบายใจ เที่ยวให้สนุกนะคะ คือไปแบบนี้แล้วถูกปรับก็คือหมดสนุกแล้วพี่น้อง ไม่อยากไปแล้วเนาะ ถ้าถามน้อย ฮู้บ่ว่ากฎหมายของประเทศลาวเป็นยังไงอะไรบ้าง เอ้า <laughs> จริงๆ เลยเด้อพี่น้อง เป็นคนลาวก็จริง แต่ว่าบ่รู้อิหยังเกี่ยวกับกฎหมายประเทศลาวเลยนะคะเนาะ อย่าว่าแต่คนไทยไปเที่ยวแล้วถูกปรับ คนลาวนำกันเนี่ย บางเทื่อก็ยังโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ยังโดนเลยค่ะเนาะ เป็นเรื่องที่พี่น้องชาวไทยหลายๆ คนเขาก็เตือนกันอยู่เนาะค่ะว่าไปลาวให้ระวังตำรวจ ระวังกองหลอน เจ้าหน้าที่นะคะ ใครจะไปก็ต้องเตรียมใจล่ะค่ะพี่น้อง เตรียมใจคูณสองคูณสามก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ บางทีคนไทยเนี่ย ไปกับคนลาวแท้ๆ นะ ก็ยังโดนเลยนะคะเนาะ ก็บ่เข้าใจคือกันว่ามันกฎหมายลาวคือเป็นจั่งใดกันแท้นะคะเนาะ พี่น้องนะคะ อาจจะมีกฎหมายออกมาแบบนั้นแบบนี้ก็จริง แต่ว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ที่มันบ่ชัดเจนหรือเปล่านะคะเนาะ ก็เลยเฮ็ดแบบให้เฮาบ่ฮู้ข่าวสารอิหยังเกี่ยวกับกฎหมายของลาวเลยนะคะ ขับรถไปอยู่ดีๆ ก็ถูกตำรวจขี่รถตามหลังไปปรับจั่งซี้เนาะ งงเด้ เป็นน้อย น้อยก็งงคือกันว่า ฉันผิดอะไรอ่ะ ฉันก็มาถูกต้องตามกฎหมาย ก็คือแบบ ไปเที่ยวก็แค่อยู่ในตัวเมืองเนาะ ก็เรารู้อยู่แล้วว่า ไปลาว ไปแบบนี้ ไปแบบครอบครัว เราก็รู้ทางรู้อะไรอยู่แล้ว เราไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะ แต่สุดท้ายก็ยังโดนปรับ แล้วก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาคนลาวข้ามมาฝั่งไทยอ่ะ ก็นั่งรถส่วนตัวมา มากันสี่ห้าคนก็ไม่เห็นเป็นอะไร ไม่เห็นต้องมีไกด์นำทางเลยนะคะเนาะ มันแตกต่างกันมากทั้งๆ ที่อยู่ใกล้กันนะคะ เรื่องนี้ก็เฮ็ดให้มีคอมเมนต์ชาวลาวบ่พอใจกันหลายเติบอยู่นะคะเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าแต่ชาวไทย ชาวลาวของเฮาก็บ่พอใจนะคะ ที่ตำรวจไปเฮ็ดจั่งซี้กับนักท่องเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะกับนักท่องเที่ยวชาวไทย ไม่รู้เป็นอะไร คนไทยนี่เนื้อหอมกันจริงๆ เนาะ <laughs> คนไทยเนื้อหอมพี่น้อง ถึงจะยังไงก็แล้วแต่เถอะ เราไปเที่ยว เราก็อยากจะเที่ยวให้สนุก เที่ยวให้สบายใจเนาะ ก็ถ้าผิดจริงๆ ทำไม่ถูกก็ควรที่จะตักเตือนไปก่อน ไม่น่าจะปรับนะคะ ถ้ายังทำอีกก็ควรปรับเนาะ ไม่แน่ใจว่าเงินบาทของไทยกับคนไทยนี่เนื้อหอมเนาะ ทำให้ตำรวจของเราแบบ โอ้ย เห็นคนไทยแล้วมันชื่นใจจริงๆ ประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> เนาะ มันจะทำให้เสียการท่องเที่ยวไปเฉยๆ เนาะ ประชาชนเฮ็ดผิดนี่กะยังถูกเจ้าหน้าที่เอิ้นมาปรับทัศนคติ เสียค่าปรับอีหยัง นี่เจ้าหน้าที่เฮ็ดเองเด้พี่น้องเนาะ มันจะทำให้เสียการท่องเที่ยวไปเลยนะคะเนาะ เป็นเจ้าหน้าที่ควรที่จะดูแลความเรียบร้อย ให้ความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่มาจ้องแต่จะเอาอย่างเดียวเนาะ ใครเขาจะอยากไปเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า น้อยก็จะมีประมาณนี้เนาะ ขาดตกบกพร่องตรงใดพี่น้อง ฝากพี่น้องคอมเมนต์ตื่มให้แน่นะคะ และทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวเข้ามาพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะเนาะ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวน้อยคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ